หลังจากที่พระเอกได้นำร่างรองของเขาหลอมรวมเข้ากับร่างหลักแล้ว ซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ก็จะอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นสูงสุดนะครับ อีกเพียงแค่นิดเดียวก็จะถึงระดับวิญญาณแรกกำเนิดแล้ว ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะหาฆาตกรในการจัดการกับสัตว์อสูรตัวน้อยของนายน้อยเสิงเซียนนะครับ ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกสามารถล้อมรวมสำเร็จ ตัวเขาก็ได้ออกไปตรวจสอบดูเลยนะครับว่าการตายของลิงน้อยของนายน้อยเสิงเชียนนั้นเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับ แต่พระเอกก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงฆาตกรได้ แต่ที่แน่ๆก็พอจะรู้ได้เลยนะครับ ว่าการตายของมันเป็นการตายที่ทรมานมากๆ และก็ยังมีความแค้นในตัวอีกด้วย พระเอกในตอนนี้ทำการเก็บดวงจิตวิญญาณของมันเอาไว้เพื่อฟื้นคืนชีพมัน และก็กลายให้มันเป็นสัตว์อสูรตนที่สามของเขาต่อไปนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไป ส่วนทางด้านของแม่นางลี่มู่หวาน ซึ่งหลังจากที่เธอสามารถสัมผัสถึงพลังจิตของพระเอกได้ ตัวเธอก็ไม่รอช้าพยายามรีบตามไปตรวจสอบดู ว่าสิ่งที่เธอนั้นสัมผัสได้ มันเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า ในตลอดระยะเวลาที่เธอนั้นรอมานับสองร้อยปีนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองมันก็จะมีนายน้อยซุนนะครับ ก็ได้มาขัดขวางตัวเธอเอาไว้ และก็พยายามที่จะถามเธอว่าจะไปไหน แต่ตัวเธอก็ไม่ยอมบอกแต่อย่างใดนะครับ และก็ยังได้พูดขู่กับนายน้อยซุนไปอีกว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าคิดที่จะขัดขวางข้า รับรองได้เลยว่าข้านะจะทำการโจมตีเจ้าแน่ๆ เพียงแค่ความฝึกฝนของเจ้าเพียงแค่นี้ ไม่สามารถที่หยุดข้าได้หรอก ในตอนนั้นเองตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดเธออยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมุ่งเดินทางตามเธอไปอยู่ดี ในทุกๆที่ที่เธอนั้นจะไปนะครับ ส่วนทางด้านของเพกในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางมาที่ที่พักของนายน้อยเฉิงเซียน นายน้อยเฉิงเซียนในตอนนี้ก็ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีอาจารย์ของเขาในการจับตัวเข้าไว้ ซึ่งอาจารย์ของนายน้อยเฉิงเซียนก็ได้พูดดุด่าเฉิงเซียนไปนะครับ ว่าหลงไหลในความงามของผู้หญิงมาก จนทำให้ตัวเองได้รับความลำบากเช่นนี้ ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปนะครับ จึงทำให้ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูด เพราะความผิดทั้งหมดมันก็เกิดจากเขาอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็ยอมรับความผิดเท่านั้นนะครับ และหลังจากที่อาจารย์ของเขาได้ออกไปจากที่นี่ ก็จะอยู่ในความแข็งแกร่งในวิญญาณแรกกำเนิดแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถสัมผัสถึงตัวตนของเพกได้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปหานายน้อยเฉิงเซียนนะครับ จึงทำให้นายน้อยเฉิงเซียนที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้ว ตัวเขานั้นก็นึกว่าพระเอกนั้นก็คงจะเป็นผู้โสคนอื่น ที่กลุ่มคนกลุ่มนั้นส่งมาเพื่อจัดการฆ่าปิดปากเขา แต่ทว่านายน้อยเฉิงเซียนนั้นก็ไม่ได้คิดกลัวอยู่แล้ว ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปอีกว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าก็สามารถฆ่าข้าได้เลยข้าไม่มีอะไรที่จะเสียอีกต่อไปแล้ว แต่พระเอกก็ได้พูดบอกกับนายน้อยเฉิงเซียนไป ที่ข้ามาในวันนี้ เพียงเพราะมีใครบางคน บอกข้ามาเพื่อมาให้ช่วยเหลือเจ้า ถ้าเกิดว่าเจ้านะมีปัญหาอะไร ให้รีบบอกข้ามาให้หมดซะ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนช่วยเหลือเจ้าเอง ถึงแม้นายน้อยเฉิงเซียน ตัวเขาจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าใครเป็นคนที่ส่งท่านสัวผู้นี้มา แต่สุดท้ายก็ยอมเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ได้รับรู้ ตัวเขาเองหลงไหลแม่นางเฉิงหลินมาก ถึงแม้ว่าตัวเธอต้องการสิ่งไหน ก็ยอมที่จะมอบให้เธอไปทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงสัตว์อสูรของเขาถึงสองตัวนั่นอีกด้วย ปกติแล้วสัตว์อสูรทุกคนจะได้มาจากนิกายอยู่แล้ว แต่สัตว์อสูรลิงน้อยลิงใหญ่ของเขา เป็นสัตว์อสูรที่นำมาจากภายนอก ก็ไม่อยากที่จะให้ใครจัดการฆ่ามันนะครับ ให้เธอไปด้วยความเสน่หา แต่ไม่คิดเลยว่าตัวเธอจะทำการจัดการฆ่ามันนำเอาแก่นอสูรเพื่อไปทำการปรุงโอสถนั่นเองนะครับ จึงทำให้ตัวเขาเองก็เลยพยายามที่จะเข้าต่อสู้ แต่สุดท้ายก็ได้รับบาดเจ็บมาเช่นนี้นะครับ จึงทำให้พระเอกก็พอจะรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ตัวเขาก็ได้พูดถามกับนายน้อยเฉิงเซียนไปว่า ถ้าเกิดว่าเจ้านะอยากจะให้ข้าจัดการ เจ้าอยากจะให้ข้าจัดการแบบไหนล่ะ นายน้อยเฉิงเซียนก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าข้าอยากให้พวกมันได้รับชะตากรรมเหมือนกับสัตว์อสูรของข้าที่พวกมันจัดการไปก่อนหน้านี้ ซึ่งพระเอกก็ได้ตอบตกลง และก็ได้รีบมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่ไปนะครับ แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินกลับนะครับ มันก็จะมีแม่นางรีมู่หวาน ตัวเธอนั้นก็ได้ตามมาถึงพระเอกแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตามตัวพระเอกเจอได้นะครับ พอพระเอกทำการซ่อนกลิ่นอายของเขา รวมถึงตัวตนของเขาไว้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม ตัวเธอก็ยังมีกลิ่นอายเลือดหรือว่ากลิ่นอายจิตวิญญาณของเพกที่เคยส่งมอบให้แก่เธอไว้ เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็พอจะรู้เลยนะครับ ว่าพระเอกยังซ่อนตัวอยู่ยังสถานที่นี้ ในตอนนี้เธอนั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่า ในตลอดระยะเวลา สองร้อย ปีที่ผ่านมาข้ารอคอยท่านมาโดยตลอด วันนี้ท่านไม่คิดจะออกมาพบข้าอย่างนั้นหรอ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่รีบออกมาพบข้าในวันนี้ วันนี้ข้าจะเป็นคนจัดการปิดชีพตัวเองไปอย่างแน่นอน โดยนายน้อยส่วนตัวเขานั้นก็ยังงงๆอยู่นะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะพยายามที่ตรวจสอบสัมผัสดูว่าใครอยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิด ตัวเขานั้นก็พอที่จะสามารถสัมผัสได้ แต่ในตอนนี้ไม่สามารถสัมผัสใครได้เลยนะครับก็ทำได้เพียงแค่งงเท่านั้น ว่าแม่นางลีเมื่อวานนั้นกำลังพูดคุยอยู่กับใครกันแน่ แต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาพอดีนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่านายน้อยตุนตัวเขาเองจะพยายามที่ตรวจสอบพระเอกดูว่าพระเอกแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถตรวจสอบความแข็งแกร่งของพระเอกได้ ในตอนนี้ก็ได้นำเอากระบี่ของเขามา เพื่อทำการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ แต่ทว่าก็ไม่สามารถที่จะได้โจมตีพระเอกเลย เพียงแค่พระเอกได้พูดขู่ไปเท่านั้นแหละครับผม มันก็ทำให้เขานั้นเกรงกลัวแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าขยับตัวอีกเล็กน้อยเกรงว่าในวันนี้เจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าอย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องเก็บอาวุธเอาไว้นะครับและก็ได้กล่าวขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเจ้ารู้จักกับรี่เมื่อวานข้าก็ยอมให้เจ้านะพูดคุยกับเธอเหมือนกันในตอนนี้แม่นางลี่เมื่อวานก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าหยกที่ข้ามอบให้ท่านไปท่านยังเก็บมันไว้หรือเปล่าพระเอกก็ได้พูดบอกแบบไม่แยแสใยดีเลยนะครับว่าตัวข้าเนี่ยได้ทิ้งมันไปหมดแล้วเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอในตอนนี้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าข้าก็รู้แล้วแหละว่าหยกที่ข้ามอบให้มันไม่สำคัญสำหรับท่านแต่ในระยะเวลาอีกสามเดือนข้างหน้ามันจะเป็นงานแต่งที่จัดขึ้นของข้าและก็นายน้อยซุนเพียงแค่ข้ารอท่านเท่านั้นแต่ในวันนี้ข้าไม่ได้สำคัญกับท่านแล้วงานแต่งของข้าท่านอย่าลืมมานะซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจเหมือนเดิมนะครับพระเอกก็ได้ขอตัวลาและก็รีบออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่เศร้าเสียใจและก็ได้ตะโกนบอกกับพระเอกไปว่าข้าเกลียดท่านมากๆถึงแม้นายน้อยสุนตัวเขาจะพยายามที่ปลอบใจแม่นางลี่เมื่อวานก็ตามนะครับแต่ว่าแม่นางลี่เมื่อวานไม่สนใจและก็ได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่เหมือนกันจึงทำให้นายน้อยสุนตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มขึ้นมานะครับเพราะรู้สึกสะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลาสองร้อยปีที่ผ่านมาเจ้าพยายามปฏิเสธข้ามาตลอดแต่ในวันนี้มันเป็นเรื่องดีของข้าแล้วข้าจะทำให้เจ้าน่ะทรมานที่สุดเลยก่อนที่เขาจะพยายามที่ส่งสัญญาณบางอย่างส่งไปบอกเหล่าทั้งสนในนิกายหยุนเทียนหรือว่านิกายเมฆาสวรรค์แห่งนี้นะครับแถมเมื่อในตอนนี้พระเอกพยายามมุ่งเดินทางกลับไปมันก็จะมีทั้งโสจากนิกายหยุนเทียนคนหนึ่งตัวเขาก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดแล้วในตอนนี้ก็เปิดรูปแบบค่ายกลขึ้นมาพยายามพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการพระเอกไปนะครับซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นสูงสุดก็ตามนะครับพระเอกก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบนะครับค่ายกลหรือว่าบาเรียที่ถูกสร้างขึ้นมาพระเอกสามารถทำลายมันได้และก็หลบหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างง่ายดายนะครับในตอนนี้ตัวเขาถึงแม้ว่าจะพยายามตรวจสอบสัมผัสดูพระเอกดูนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่สัมผัสพระเอกได้แต่แน่ๆก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าพระเอกยังอยู่ในนิกายหยุนเทียนของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ต้องรอเวลาเท่านั้นในการปรากฏตัวออกมาของพระเอกนั่นเองซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ได้กลับของเขาทำการแยกร่างรองของเขาออกมาจากร่างหลักและก็ได้นำเอาร่างหลักนั้นเก็บเอาไว้ในมิติของเขานะครับในตอนนี้ก็ไม่มีใครที่จะสามารถรับรู้ได้เลยนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่พระเอกต้องการในตอนนี้ก็คือจัดการฆ่าแม่นางเฉิงหลิงนั่นเองนะครับหลังจากที่พระเอกพยายามเก็บฝึกฝนฝึกตนในที่พักของเขาในตอนนี้พระเอกก็เดินถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องออกไปจากที่พักนะครับในตอนนั้นเองก็จะมีเหล่าศิษย์จากสำนักหยุนเทียนหรือว่าเหล่าศิษย์จากนิกายเมฆาสวรรค์แห่งนี้พวกเขาก็ได้เตรียมพิธีเลยนะครับผมเป็นการผูกโบแดงริบบิ้นสีแดงนะครับเพื่อเตรียมการรองานแต่งงานที่กำลังจะจัดขึ้น ในอีกระยะเวลาสองเดือนนั่นเองนะครับจึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็ได้นึกถึงเรื่องราวย้อนอดีตไปนะครับในตอนที่ตัวเขานั้นได้พูดคุยกับแม่นางลี่เมื่อวานในตอนนี้ก็คงจะยอมปล่อยให้งานแต่งงานจัดขึ้นไม่ได้แล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีแบบท่าทีลักษณะท่าทางที่ซึนๆเล็กน้อยนะฮะแต่สุดท้ายพระเอกก็ยังหลงรักตัวเธออยู่ดีในตอนนี้พระเอกรีบมุ่งเดินทางไปหาแม่นางลี่มู่หวานเลยนะครับแถมเมื่อพระเอกมาถึงที่พักของเธอในรูปแบบร่างอวตารของเขาหรือว่าร่างรองนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้กล่าวทักทายเธอไปเพื่อมาขอพบเธอเป็นการส่วนตัวแต่ทว่าแม่นางลี่มู่หวานในตอนนี้ก็ยังไม่มีอารมณ์พบเจอกับใครทำได้เพียงแค่บอกพระเอกไปว่าในตอนนี้โจหลินทำการเก็บตัวในการฝึกฝนเจ้ารอเขากลับมาเจ้าคอยมาขอคำแนะนำจากเขาและกันตัวข้าเตรียมตัวในการจัดงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นข้าไม่มีเวลาพูดคุยกับเจ้าหรอกแต่ทว่าพระเอกก็ได้พูดบอกกับเขาไปว่าที่ข้ามาหาเจ้าในวันนี้ข้าเพียงแค่อยากจะถามเจ้าว่าเจ้าพอที่จะมีความสามารถในการสร้างโอสถเพื่อทำให้ข้านาแข็งแกร่งขึ้นอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดหรือเปล่าจึงทำให้ตัวเธอได้ยินคำพูดของพระเอกแล้วก็ถึงกับรู้สึกตกใจมากๆนะครับแม้ว่าพยายามที่จะตรวจสอบพระเอกดูว่าพระเอกเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าแต่ตัวเธอก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ในตอนนั้นเองก็เลยพยายามที่ถามพระเอกไปว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่และเพื่อที่ให้เธอแน่ใจว่าเขานั้นเป็นใครนะครับพระเอกก็ได้นำเอาหยกชิ้นหนึ่งออกมาเป็นหยกที่เธอเคยให้ในตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานี้มาแสดงตัวตนให้เธอนั้นได้รู้จักนะครับจึงทำให้ตัวเธอในตอนนี้ก็รู้สึกตกใจมากๆเลยครับก่อนหน้านี้คิดว่าพระเอกนั้นได้ทิ้งหยกของเธอไปแล้วแต่สุดท้ายพระเอกก็ยังเก็บมันเอาไว้ก่อนที่พระเอกจะได้โอบกอดเธอไปก่อนที่จะพูดบอกกับเธอไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้านะสามารถสร้างโอสถให้ข้าขึ้นไปอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดได้รับรองในอาณาจักรชูแห่งนี้จะไม่มีใครที่จะทำอะไรพวกเราได้อย่างแน่นอนแม้แต่ซุนเจิ้งข้าก็สามารถจัดการฆ่าเขาได้แบบง่ายๆซึ่งตัวเธอในตอนนี้ก็ได้ตอบตกลงกับพระเอกไปเหมือนกันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างโอสถเพื่อทำให้พระเอกเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดให้จงได้ในตอนนั้นเองก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้หวานชิลกันเลยทีเดียวนะฮะผมสำหรับ อี พี หน้ามันแน่นอนนะครับแต่ใครที่อยากดูก่อนนะครับสามารถไปติดตามนิยายต่อได้นะฮะถ้าเกิดว่าตามนิยายก็จะต่อประมาณตอนที่สองร้อยกว่าๆนะครับสองร้อยยี่สิบกว่าๆโอเคเลยครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ